อ๋อมาแล้วมาแล้ว นี่ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะชาวนักตกปลาทุกๆท่านนะครับก็สำหรับของวันนี้ก็มาที่บ่อตกปลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาที่บ่อเพื่อนนะครับบ่อพิษณุฟิชชิ่งนะครับ ก็ บ่อตกช่างออกเนาะ ก็อย่างว่าช่วงนี้ เรามีโรคโควิดนะครับเรื่องการที่จะไปตก หมอตกแรก็ไม่ค่อยมีนะครับด้วยกฎหมายก็ห้ามนะครับ ให้ตก อย่างมากก็ไม่เกิน ยี่สิบคันนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาพักผ่อนนะครับที่บ่อเพื่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับเรื่อง เหยื่อตกปลานะครับ ก็ คลิปเมื่อมีคลิป อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับเป็นคลิป ทำเหยื่อ ตกปลานิลนะครับอันนั้นเป็นสูตรสูตรแรกนะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำสูตรที่ประหยัดกว่าเดิมแล้วก็ มีคนใช้นะครับแต่ ไม่รู้ที่มาของมันนะครับ ความหมายก็คือ เวลาเราไปตกปลาบ่อธรรมชาตินะครับตาม บึง ตามห้วยตามอ่าง ตามเขื่อนต่างๆนะครับ พวกนี้ก่อนที่เราจะไปตกเราต้องไปอ่อยก่อนนะครับ อาจจะอ่อยห้าโลสิบโลแล้วแต่ที่จะอ่อยนะครับ เมื่อมีการอ่อยเสร็จแล้วนะครับก็ ใช้เหยื่อตัวที่อ่อยไปตกนะครับถึงจะได้นะครับ ถ้าใช้เหยื่อตัวอื่น ไม่ได้นะครับเพราะว่า เหยื่อที่อ่อยเป็นปลาที่มันเป็นเหยื่อที่ปลาได้กินมาแล้วนะครับมันกินมาแล้วมันชิมมาแล้วมันอร่อยนะครับ เมื่อเราใช้เหยื่อที่เราไป ตก เป็นเหยื่อเดียวกันปลาก็จะเข้านะครับ ในที่นี้ก็ มาดูที่ของเราที่เราไปตกบ่อเหมาหรือตกบ่อ ช่างออกหรือบ่ออะไรทั่วไปนะครับซึ่งเขาจะมีพวกปลาไซบู ไซโลขึ้นนะครับตก ก็มาดูกันนะครับว่าปลาพวกนี้เขาใช้เหยื่ออะไรในการเลี้ยงครับก็หลักๆเขาจะใช้ อ่ามันจะมีอย่างเช่นว่าปลานิลเล็กเขาจะใช้ไฮเกรดเก้าเก้าสามสองนะครับ ส่วนปลานิลใหญ่เขาจะใช้ไฮเกรดเก้าเก้า สามสามนะครับ ใช้เหยื่อตัวนี้เลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้น เอกสารตัวนี้ขึ้นด้านข้างให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีเหยื่อพวกปลานิลพวกปลาดุกพวกปลาทับทิมนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเหยื่อที่ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ เป็นเหยื่อที่ว่าจะตรงประเด็นที่สุดนะครับก็คือ ใช้เก้าเก้าสามสามนะครับจะใช้ทั้งหมดสามโลนะครับ แล้วก็เก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบ ซึ่งเป็นเหยื่อปลาทับทิมใหญ่นะครับ อีกหนึ่งโลนะครับรวมกันเป็นสี่โลนะครับเอามาผสมกัน ผสมเสร็จแล้ว นำมาตกได้เลยนะครับ ซึ่งหลักๆที่เขาทำเหยื่อขายถุงละร้อย มาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับท่านไหนสงสัยเรื่องสูตรนี้ มันเป็นยังไงเป็นมายังไง สอบถาม ใต้คอมเมนต์ ก็ได้นะครับ หรือนำไปทดลองถ้าใช้ได้ดีใช้ได้ผลก็ คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับ เดี๋ยว ก่อนก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะนะนะครับ ที่ดูคลิปผมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่า มา test ตัวนี้เหยื่อตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกพี่ๆเพื่อนนะนะรับทราบลอง test ดูนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอแต่งเบ็ดที่หนึ่งนะครับ แต่งจัดเตรียมของนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับ
ป่าไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซ่อม โอ้ยพรุ่งนี้แม่งจะเปิดเปล่า
อ่ะเตรียมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผสมเหยื่อก่อนนะครับ ตกเกียร์ร้อยเอง อ๋อมาแล้วมาแล้ว นี่
โอ้ ใส่มันรู้อ่ะ
มันเมื่อยก่อนนะครับ
เก้าเก้า
สงสัยมันหิวแหละ หรือเหยื่อดีครับ สงสัยน่าจะเหยื่อดีครับ
โอ้ยหลุดที
โอ้โหดีเลย
เออ
ใส่เหยื่อดีแน่เลยครับ
ตายแล้ว ต่อไปก่อน ได้แล้วครับไซโบนะครับมาแล้วครับ สำหรับของเหยื่อ ไฮเกรดเก้าสามสามกับเก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบนะครับสองเหยื่อสองสูตรที่ผสมกันนะครับผสมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับ
ตรวจสอบไปครับยังต้องเปิดนี่
ครับสำหรับของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับที่มา มา test เหยื่อ ที่ ที่แจ้งมาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับก็เป็นเหยื่อที่ทำมาจากไฮเกรด เก เก้าสามสาม อ่าสามกิโล ไฮเกรดเก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบ หนึ่งกิโลรวมกันเป็นสี่กิโลนะครับแล้วผสมกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับก็ผลจากการ test ก็ได้ไซโบมาหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ผลก็โอเคเป็นเอ่อเป็นการตอบรับของเหยื่อที่ผสมง่ายๆประหยัด ไม่ต้องใส่หัวเชื้อไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็งบประมาณอยู่ที่เก้าสามสามอยู่ที่โลละสามสิบห้านะครับสามโลก็จะเป็นร้อยห้าบาทนะครับ
เอา
แล้วก็จะเป็น
ไปรับ
ไฮเกรด
ไปรับเนี่ย
เก้าเก้าห้าหนึ่งหนึ่งโลหกสิบบาท
ไปรับ มามาวางขาย
ก็รวมๆแล้วก็ร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับก็ได้สี่กิโลนะครับก็ประหยัด ได้พอสมควรอยู่นะครับ
ไม่เยอะ
ก็สำหรับของคลิปนี้ก็คงจะลงแค่ให้ดูไซโบแค่หนึ่งตัวแค่นั้นนะครับเพราะว่า
ถุงละไม่กี่บาทเอง
ไม่อยากจะถ่ายมากนะครับอยากให้ดูแบบสั้นๆจบแบบสั้นๆนะครับก็สำหรับของคลิปนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ ถ้าชอบใจในสูตรเหยื่อที่ผมจะทำหรือลอง test แล้วดีนะครับ
เราบางคนจะมาถามหาเดีย
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับของคลิปนี้ผมก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ
เดียขาย สวยสวยสวย ถูกใจอยู่